ผัดไทยนะครับ15 บาทนะครับ อร่อยมากครับเจ้าประจำนะครับผม ก็แต่ก่อนอยู่ที่พี่ก็จะขายประจำที่พระพรหมแล้วก็ตลาดวันเสาร์ ที่ สถานี2นะครับถ้าใครมาเที่ยวหาดใหญ่ก็อย่าลืมแวะมานะครับผม เมื่อกี้ลืมกด วิดีโอนะครับผม ลูกค้าเยอะมากครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับของกินอร่อยถูก มลฤดี ศรีสุขด้วยนะครับผม เจ้านี้โคตรอร่อยนะครับ15 บาท ให้ดูลูกค้านะครับว่าลูกค้าไม่ขาดเลย แบบตกใจลูกค้าเยอะมาก ลืมกด วิดีโอนะครับผม เนี่ยครับ ผมก็ซื้อแล้วนะครับ2ห่อนะครับ กินคนเดียวนะครับ2ห่อ โอ้ ถาดไม่ว่างเลยนะครับ อร่อยรับประกันมากอร่อยมากรับประกันเลยครับผมเจ้านี้ โอ้ ร้อนๆเลยครับ ดูผักครับสดๆเลยครับผม มีน้ำจิ้มมีหอยทอดด้วยนะครับ30 บาท ไม่พี่ แม่ค้าขายไม่ทันเลยครับผม <laughs> แม่ค้าใจดีนะครับนอกจากว่าขายดีจนแบบไม่ได้มองกันเลย แวะกันมาได้นะครับผัดไทย15 บาทนะครับ โอ้โคตรขายดีเลยครับผม ผมเห็นผมยังชอบเลยลูกค้าเยอะมากเจ้านี้เพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้นะว่าเจ้านี้อร่อยแล้วมีเพื่อนเขามากินนะครับ ผมก็ลองดู แล้วก็พอลองกินก็โอ้โห อร่อยจริงๆ15 บาท15 บาท20 บาท30 บาทขายหมดครับ ดูคิวก่อนนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม ของดีหาดใหญ่15 บาท ของถูกอร่อยครับผม หอยทอดครับ ทำกันสดๆเลยนะครับ เหงื่อแตกเลยครับผมพักๆเลยครับ
อะไรนะคะ 20 ต้นหอม 22ไม่ชัดตัวทีน้องใส่แว่น
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแวะมาหาดใหญ่ก็อย่าลืมมากินผัดไทย สถานี2หรือว่ายันยงนะครับยันยงเป็นตลาดตอนเช้านะครับส่วน สถานี2นี้เป็นตลาดตอนเย็นนะครับสวัสดีครับ อ๋อจะไปเล่นเหรอลูก ชี้จะไปเล่น